มีที่หนึ่ง ที่เวลาเดินช้ากว่าหัวใจ น้ำตกสาลิกา แค่ได้ยินชื่อก็เหมือนชวนให้หลบหนีจากความวุ่นวาย เสียงน้ำไหลกระทบหินทำให้ใจเราเบาลงทันที บางครั้งความสุข อาจไม่ใช่การวิ่งตามอะไร แต่คือการหยุดนิ่ง แล้วปล่อยให้ธรรมชาติเป็นคำตอบ ขับรถเพลินๆแค่ชั่วโมงนิดๆจากกรุงเทพประมาณ 110 กิโล ก็ถึงที่ที่เหมือนกดปุ่ม pause ชีวิตได้ทันที ที่นี่ไม่ได้แค่ทำให้ใจเบา แต่มันคือการชาร์จแบตให้หัวใจ ฮีลใจเราแบบไม่ต้องพึ่งใคร แค่ปล่อยให้ธรรมชาติทำงานแทน จบวันด้วยกัน นั่งกินข้าวกลางลำธาร เอาเท้าแช่น้ำเย็นๆ บอกเลย มันคือโมเมนต์ง่ายๆ แต่โคตรมีความหมาย น้ำตกสาลิกา ความธรรมดาที่ไม่ธรรมดา